สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะพี่น้อง มา มาจ้า มื้อนี้ไก่สิพามาปิ้งย่างพี่น้อง ปิ้งย่างนอกบ้าน บรรยากาศอึมครึม โอ้ย ฝีมือผ่าบักแตงโมนี่ <laughs> ทุลักทุเล <laughs> ไม่ผ่านเลยว่าติ แตงโมแดงดีดีพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะจ๊ะ สลัด สลัดผักรวม พี่น้อง โอ้ย อันนั้นคืออะไร <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ นึ่งแล้วใหม่ๆ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก อันนี้ก็จะเป็นเห็ด ไก่มักกินปิ้งเห็ดเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นสามชั้น ไก่ออกจากช่องฟรีซมา แต่ว่ามันเซาแข็งแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นไข่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไก่จ้ะพี่น้อง ไก่จะเฮ็ดไก่ย่าง ตำแครอท แครอทไก่ตำเครื่องไว้แล้ว แต่ว่ารอลูกมาพี่น้อง มื้อนี้ลูกชายมาหา ไอ้ป้าป้าไปรับอยู่ นี่จะเป็นไก่พี่น้อง ไก่ ไก่หมักไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะย่าง อันนั้นกะก่อไฟเรียบร้อยแล้ว รอให้ไฟเป็นถ่านจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโพเทสสลัด อันนี้จะเป็นสำหรับของฝรั่งเขา ไก่บ่กิน ไก่กินข้าวเหนียว อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง สลัดมันฝรั่งพี่น้องนี่ จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะกินกับปิ้งย่างเนาะจ้ะ บางคนก็สิเฮ็ดมันฝรั่งย่างหรืออบ แต่ว่าบ้านไก่แฟนกับลูกไก่สิมักกินไอ้มันฝรั่ง ไอ้โพเทสสลัดเนาะพี่น้อง นี่ ในนี่มันจะเป็นคือเฮ็ดสำเร็จแล้วอะ มันฝรั่งนั่นแหละจ้ะ เป็นมันฝรั่ง แต่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว ปิดไว้ก่อน รอไฟ จะมีเห็ด มีสลัด ตำแครอทไก่ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง เบิ่งไก่สิพาเบิ่งอัน <laughs> ผัก อันนี้คนดัง <laughs> ล้างพื้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วบัดนี้ก็อันระเบียงนี่ไก่ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันไก่สิพาเบิ่งผัก ต้นหอม โอ้ย ไก่เอาคลุมไว้พี่น้อง ถ้าบ่เอาคลุมไว้นี่ บ่เหลือได้เนี่ยจ้ะ ไอ้ ไอ้นั่นมันตกแหม <laughs> อีหยังก่อไอ้ หมากเห็บแหมพี่น้องลูกเห็บตก นี่ล่ะ ถ้ารอดตายก็ยังสิได้กิน อันนี้ขึ้นฉ่ายฝรั่งกำลังแตก แต่ว่ามื้อนั้นไอ้ลูกเห็บตกใส่เราพี่น้อง <laughs> เหลือง <laughs> หวังว่าคงสิรอด อันนี้ก็ใกล้สิไปแล้ว เบิ่งสะระแหน่ หลังจากที่ลูกเห็บตกใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> เด็ดออกก่อน พาเบิ่งสวนรอไฟ อันนี้ก็ไปแล้วนะ <laughs> เหลืออันนี้ <laughs> ข้างล่างใกล้ดีนะ ใกล้เอามุ้งคลุมไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> มันใกล้สิพาไปเบิ่งทางพี้ เพื่อนบ้านเพิ่นอยู่บ้าน มื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะทุกคน วันอาทิตย์ เอ้า ก็จั่งเอาอันนี้มาจอดไว้นี่ มันก็สิพาเบิ่งผัก ผักที่ไก่แปะไว้ ดีนะที่เอามุ้งคลุมไว้ ไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นไม่รอด ว้าว รอดอยู่พี่น้อง <laughs> รอด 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 <laughs> อุ้ย รอด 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 <laughs> รอด ว่ามันสิบ่รอด รอด เปิดให้ถืกแดดจักหน่อยก่อน อันนี้ก็คือสิรอด อันนี้ก็คือสิรอดอยู่ดอก ผักชีไก่แปะพี่น้อง ต้องเอามุ้งคลุมไว้ โอ้ เอามุ้งคลุมไว้ รอด รอด <laughs> เปิดให้ถืกแดดก่อน เปิดให้ถืกแดด มื้อนี้บ่มีหยังดอกจ้าพี่น้อง อันลูกมาไก่ก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปกิน ไก่ก็สิได้ถ่ายพาเล่นนี่ล่ะ ก่อน ก่อไฟอยู่ อันนี้ก็แม่นได้ อันนั้นสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่กำลังออกดอก สตรอเบอรี่ อันนี้บ่แม่นหยังเด้พี่น้องเกลือไก่เอามาโรยรอบๆไว้เพราะว่า กันตัวทากมากินผักเขาแหม ตัวทากมันสิมักมากินผัก แล้วก็เปิดไว้ อันนี้อีก กระถางหนึ่งพุ่น นี่ อีกหนึ่งกระถางอู้รอดรอดรอด ขึ้นช่ายฝรั่ง รอดอยู่รอดอยู่ นึกว่าจะไม่รอด วันนี้ก็สิพาไปเมืองข้างล่าง ว่ารอดหรือบ่รอด ในระหว่างรอไฟนะจ๊ะ อันตำแครอทก็อยู่ข้างในได้อพี่น้องบ่ทันได้เอาออกมา หญ้าก็จะบ่ทันได้เห็นขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยหญ้าไก่ปลูก <laughs> นี่ก็ขึ้นช่ายฝรั่ง นี่ดอกไม้ได้เนี่ยจ้ะ ดอกไม้บ่ทันได้ถางหญ้าออกอยู่ทันได้มีเวลา ดอกอันนี้จะขึ้นทุกปี เนี่ย ดอกซุ้มนี้จะขึ้นทุกปี มันปลูกหญ้าใกล้บ้าน <laughs> ที่รถแมคโครมาขุดวางท่อเหรอพี่น้องมึงหญ้ากำลังขึ้น อันนั้นน่ะก็แม่นใกล้แปะไว้ อันนั้นจะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ อันนี้ซุ้มนี่จะเป็นสลัด อีกสองทางนั่นใกล้ล้อไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้ได้พี่น้องไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้กับสลัดใกล้ไอ้เพาะไว้อยู่บ่ทันได้ใหญ่ อันนี้จะเป็นคะน้า นี่มึงดูว่ารอดหรือบ่รอด ท่าทางจะรอด <laughs> เห็นเขียวๆอยู่ <laughs> อุ้ยรอดอยู่จ้ะรอดรอด เออผักไก่ ปีนี้นี่ก็ กินผักใส่เขียวพุ่นละพี่น้อง ล้างลำไส้ <laughs> นั่นได้หดน้ำ <laughs> ฝนตกอยู่ อันนี้ โอ้ อันนี้ก็รอดซื่นพะวอแพ้แว่อยู่จ้ะ ดีนะที่มีมุ้ง <laughs> ถ้าบ่มีมุ้งเนี่ยว้ายลูกเห็บตก พี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นคะน้าคะน้ากะกำลังขึ้น พอวอแพ้แว่ จะขึ้นอยู่ดอกโอ้ยมันคอตก นี่คะน้ากำลังขึ้นพี่น้อง ไก่อันจ่งหนานไว้ถ้าหว่านผักชีอยู่จ้ะ ผักชีลาว กับไอ้กวางตุ้งดอกกันไหม ไก่มักกิน ไก่มักมานึ่งใส่ปลา มาลวกกวางตุ้งดอกนะ อันนี้ก็สลัด อันไก่เป็นคนมักกินสลัดตั๊วพี่น้อง เพราะว่าไก่เป็นคนมักกินเมี่ยง โอ้ ยัง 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 ยังอยู่ นี่ อันนี้ไก่สิหว่านผักชีลาว รอให้อากาศมันนั่นจักหน่อยก่อน เพราะว่าถ้าอากาศหนาวมันสิบ่ขึ้นพี่น้อง ผักชีลาวกับกวางตุ้ง ก็มีผักสลัดอีกหลายอย่างอยู่ ไก่เพาะไว้กำลังงาม ยังบ่ทันได้พอแปะ ดีนะที่มีมุ้ง อยู่นี่ต้องกาง <laughs> มุ้ง กางมุ้งให้ผัก อันนี้ก็สิเอาไว้ถ้าแปะ ไว้ถ้าแปะผัก อันนี้ก็แม่นขึ้นฉ่ายฝรั่ง แต่สิได้เฮ็ดหนานปลูกมันฝรั่งอีกแล้วจ้ะ อันนี้ต้นแอปเปิลกำลังออกดอกพี่น้อง แอปเปิลกำลังออกดอก อันนี้ก็ผัก อ้าว อันนี้ก็ผัก อันนี้สตรอเบอรี่ หนานซุมนี่บ่ทันได้ อ้าว อันนี้ก็แม่นผักชีเด้อจ้ะ ผักชีกับกวางตุ้ง สตรอเบอรี่ โอ้ย อีหยังมาถืกแล้วเนาะบัดนี้ สิได้มาเอาหญ้าพี่น้อง จั่งได้เห็นกันนำก่อนเถาะ อันนี้ต้นลิปส์ ดกดกแดงแดง เอาไปกินกับน้ำพริก พริกป่น ส้ม คือเฮากินบักยมนี่แหละจ้ะ นี่ดอกไม้กำลังเป็นดอก ดอกไม้กำลังออกดอก อันนั้นก็ต้นซูนซิกพี่น้อง ทางพุ้นก็แม่นซากุระ ซากุระสีขาว หมากอันเนี้ย มันจะออกดำๆ แต่ว่าให้กินผู้ใดเป็นโรคเลือดจาง กินได้ บรรยากาศดีบ่ฮ้อน เอาแมว มานี่เร็วลูกเร็ว เจสซี่ พุ้น ไปนอนอาบแดดอยู่พุ้น ในระหว่างที่รอไฟก็เปิดสักป๊อกก่อนพี่น้อง ไฟกำลังเป็นถ่าน
Skal alle ha tallerken, Guy?
Ja. เต็มเตาเลย <laughs> ไก่ย่าง เม็ดเม็ดน่ะตก มาจ้ากำลังย่างเลยกำลังเหลือง <laughs> คนกินก็กินคนย่างก็ย่าง
Och
กำลังเหลืองพี่น้องต้องใส่ไฟอ่อนๆใจเย็นๆตำแครอทเสร็จแล้วตำแครอทเอ้ยไปตำส้มตำใส่แครอทเสร็จแล้วจ้าไก่ย่างของเราไก่ย่างเหลืองๆจะพี่น้องก็ไก่ย่างอยู่สุกลูกไก่กิน <laughs> ตำส้มตำใส่แครอทจนว่าเกียบหมดจานแล้ว
Mamma,
ค่ะลูก
på.
สลัดย่างไปน้ำกินไปน้ำจ้ะทุกคน